ชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ต ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ที่มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยว จากการคัดเลือกของชุมชนคุณธรรมทั่วประเทศกว่า สองร้อยยี่สิบแปด ชุมชน ด้วยเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ที่ไม่ได้มีความโดดเด่นแค่อาหาร อาคารและอาภรณ์ แต่จะต้องมีความโดดเด่นทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ ภาษา ศิลปะ ดนตรี การแสดง เครื่องแต่งกาย เทศกาล ประเพณีท้องถิ่นที่เป็นวิถีดั้งเดิม มีผู้นำเป็นศูนย์กลางบริหารจัดการชุมชนที่ดี สมาชิกภายในชุมชนมีส่วนร่วม และหน่วยงานภาครัฐ เอกชน จะต้องเข้ามาร่วมขับเคลื่อน โดยการนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนมาต่อยอด สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
เราจัดกิจกรรมนะคะร่วมกับชุมชน เพราะหนึ่งประเด็นแรกคือหนึ่งศักยภาพของผู้นำเราเน้นผู้นำที่เข้มแข็ง ผู้นำเข้มแข็งเนี่ยก็จะนำพาชุมชนเนี่ยร่วมมือนะคะขับเคลื่อนร่วมกันร่วมใจกันในการขับเคลื่อนกิจกรรมเนี่ยในชุมชน เพื่อรักษามรดกภูมิปัญญาที่เรามีอยู่ในชุมชน ที่เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นอาคารอาหารอาภรณ์นะคะ ต่อยอด ผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยเพื่อนำให้เอ่อเป็นจุดที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในย่านเมืองเก่าภูเก็ตของเราเนี่ยให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวให้เยอะๆนะคะ เป็นการสร้างรายได้ ให้คนชุมชนไม่ได้มีอาชีพนะคะ แล้วในส่วนของสำนักงานเราก็มีเอ่อเครือข่ายนะคะ แล้วก็นักวิชาการหรือว่าจะเป็นเอ่อผู้ประสานงานหรือ ภาครัฐทุกหน่วยงานก็ให้การสนับสนุนตรงนี้ เพื่อให้เกิดการยั่งยืน ให้ชุมชนเราได้ยั่งยืน และเป็นจุดขายที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ต
กระแสของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเองนะครับ นอกจากว่าภูเก็ตเองเนี่ยเรามีท้องทะเลที่สวยงามแล้วนะครับ เรายังมีวัฒนธรรมนะครับที่เป็นที่สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของคนภูเก็ต แล้วก็นักท่องเที่ยวกลุ่มที่มาเนี่ยนะครับก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับอยากจะหาประสบการณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นที่เราเรียกว่า local experience นะครับแล้วก็เขาเองเนี่ยได้มาเขาได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนพื้นถิ่นว่าอยู่อย่างไรกินอย่างไรนะครับแล้วก็เราก็ทำในเรื่องของ creative tourism เมื่อมาเที่ยวที่นี่แล้วนะครับเราทำเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือเราให้ความใส่ใจในเรื่องของสุขอนามัยของผู้มาเที่ยวนะครับทุกจุดเนี่ยนะครับเรามีมาตรการในเรื่องของการป้องกันระวังโรคแล้วก็ แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยได้เที่ยวอย่างสบายใจด้วยครับ
จากศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติของชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ต ส่งผลให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งในและนอกพื้นที่เข้ามาศึกษาดูงาน เช่นเดียวกับโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลไม้ขาว เพื่อที่จะนำความรู้ไปต่อยอดและขยายผลความสำเร็จนี้ไปยังชุมชนของตนเอง เป็นการปลุกกระแสการท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชน
ผมต้องขอบคุณนะครับก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับที่ได้เห็นความสำคัญว่าภูเก็ตเองเนี่ยเรามีต้นทุนที่หลากหลายนอกจากธรรมชาติที่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลกบนพื้นฐานของวัฒนธรรมอันดามันวันนี้เนี่ยเราจะเอาวัฒนธรรมของเราแบบคนภูเก็ตเนี่ยได้ไปประกาศให้คนทั่วทั้งประเทศได้รู้ว่าภูเก็ตเนี่ยเรามีความพร้อมทุกมิตินะครับในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คนในชุมชนเองเนี่ยก็รู้สึกว่ายินดีนะครับที่เราได้เอาต้นทุนของเราเนี่ยพยายามมาเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการที่เกิดขึ้นครับ
โครงการชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวร สิบ แห่งทั่วประเทศ ที่ผ่านการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรม จะเป็นโมเดลต้นแบบขยายไปยังชุมชนอื่นๆ ในการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทย สร้างรายได้ให้กับชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากระดับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต